ครอบครัวเชื่อมจิตนะคะ
อืม
วันนี้ค่ะทางแบบว่าเพจ Facebook นะคะของตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า
ครับ
ซี ไอ บี นะคะก็เปิดเผยข้อมูลแจ้งข้อหากับแก๊งเชื่อมจิตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอย่างที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
อืม ครับ
ซึ่งคดีนี้นะกองบัญชาการตำรวจนะคะก็ได้ติดตามปราบปรามกลุ่มมิจฉาชีพที่แอบอ้างความสามารถพิเศษทางจิตหลอกลวงประชาชนค่ะให้หลงเชื่อแล้วก็สูญเสียทรัพย์นะคะด้วยเหตุนี้จึงมีการแจ้งสามข้อหากับสมาชิกหลายรายที่อยู่ในแก๊งเชื่อมจิตค่ะ
ครับ
สามข้อหามีดังนี้คุณผู้ชมหนึ่งข้อหาฉ้อโกงประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสี่หนึ่งและสามสี่สามข้อที่สองค่ะความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พศสองห้าหกศูนย์ข้อที่สามความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพศสองห้าสี่หกนะคะจากการสืบสวนค่ะพบว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยได้จัดทำสำนักเชื่อมจิตปลอมอ้างว่าสามารถติดต่อกับวิญญาณแล้วก็รักษาโรคได้โดยใช้สื่อสังคมออนไลน์นะคะเป็นช่องทางของการหลอกลวงเหยื่อทั้งผู้ใหญ่และเด็กให้จ่ายค่าเสียหายให้จ่ายค่าการใช้บริการรวมถึงการเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็ซื้อวัตถุมงคลราคาแพงค่ะพร้อมเตือนประชาชนนะคะให้ระมัดระวังกลุ่มมิจฉาชีพที่แอบอ้างความสามารถพิเศษในลักษณะเดียวกันนี้นะคะและหากพบเห็นหรือว่าตกเป็นเหยื่อก็ให้แจ้งความดำเนินคดีกับสถานีตำรวจใกล้บ้านได้นะคะหรือว่าสายด่วนที่หนึ่งห้าเก้าเก้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ครับ คือสิ่งที่ตำรวจสอบสวนกลางวันนี้พูดถึงการแจ้งสามข้อหากับสมาชิกเชื่อมจิตแปดคนแต่ก็พูดไปถึงตรงที่พี่เป๊กพูดไปก็พูดไปถึงกลุ่มอื่นๆที่อาจจะมี
ค่ะ อื่นๆด้วย
เอ่อเรื่องของการหลอกการลวงหรือความเชื่อต่างๆคือโอเคล่ะ
เป็นผู้วิเศษได้แต่เมื่อใดก็ตามที่เอาเงินหลอกลวงวัตถุสื่อมงคลโอมาสบิสิบ
โอ้
อะอย่างเงี้ยถ้ายังไม่เอาเงินไม่เป็นไรแต่เมื่อใดก็ตามโอมสกก็โอนมา
ใช่
สี่พันห้าร้อย อย่างเงี้ยโดนละ
อ่า คือยังไงเนี่ยแบบนี้มีความผิดนะคุณผู้ชมฮะซึ่งก่อนหน้านี้ฮะวันนี้
อ่า ค่ะ
สอบสวนกลางบอกว่าแจ้งไปสามข้อหาแต่ก่อนหน้านี้ฮะคุณผู้ชมฮะทนายอนันต์ชัยชัยเดชจำได้ใช่ไหมประธานวิทนายกองทัพธรรมแล้วก็เป็นอาจจะเรียกว่าผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นหัวหน้าแก๊งแอดเวนเจอร์แล้วกันเลยนะฮะได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มลัทธิเชื่อมจิตจริงๆคือหกข้อหาด้วยกันนะฮะแต่ว่าในหกข้อหาที่ทางด้านของพี่อนันต์ชัยแจ้งความสอบสวนกลางเอาแค่สามนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็เมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆตำรวจบกปอทเนี่ยนะฮะก็มีการออกหมายเรียกพ่อแม่ของน้องเชื่อมจิตรวมถึงทนายความและผู้ที่เกี่ยวข้องแปดคนมาพบฮะเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาก่อนที่จะมีการแจ้งขอเลื่อนออกไปก่อนจนวันนี้เนี่ยแหละที่พี่เป๊กบอกไปก็คือพ่อแม่ของน้องเชื่อมจิตรวมถึงทนายความและผู้ที่เกี่ยวข้องก็มาพบคณะพนักงานสอบสวนของตำรวจสอบสวนกลางเพื่อให้ปากคำและรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะฮะและวันนี้ก็มากันครบฮะคุณผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นคุณอี้แทนคุณจิสระคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อมาติดตามคดีด้วยปรากฏคุณผู้ชมฮะแน่นอนมันก็เกิดวิวาทะเกิดขึ้นฮะเพราะปรากฏว่าทางฝั่งของทนายธรรมราชฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งเป็นทนายความของแก๊งเชื่อมจิตเนี่ยนะฮะก็บอกว่าจากประเด็นข้อถกเถียงเกี่ยวกับคำสอนของพระเจ้าซึ่งมีการกล่าวหาว่าลัทธิเชื่อมจิตสอนสิ่งที่ไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎกทนายอนันต์ชัยและกองทัพธรรมเนี่ยระบุว่าเป็นมติของมหาเถรสมาคมทั้งเจ็ดข้อที่ระบุอยู่ในหนังสือดังกล่าว
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะทนายธรรมราชบอกว่าไงรู้ไหมฮะ
ค่ะ
เป็นความเห็นของทนายอนันต์ชัยและกองทัพธรรมเท่านั้นอันนี้เราอ่านตามคำให้สัมภาษณ์เลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทางทนายธรรมราชก็บอกว่าจริงๆมติของมหาเถรสมาคมเนี่ยมีอยู่เพียงสามข้อก็คือหนึ่งรับทราบการดำเนินการของสำนักพุทธและก็มอบหมายสำนักพุทธเนี่ยคุ้มครองพุทธศาสนาตามหน้าที่และอำนาจให้ทันต่อเหตุการณ์เพื่อระงับยับยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อศาสนาพุทธสองถ้ามีการกระทำใดๆที่อ้างถึงหลักธรรมหรือวิธีการปฏิบัติทางพุทธศาสนาแต่ไม่ปรากฏในหลักคำสอนเนี่ยในพระไตรปิฎกคัมภีร์ทางพุทธศาสนานะฮะมติอานัตและอธิบายของคณะสงฆ์ที่ชอบด้วยหลักพุทธศาสนาหากเข้าข่ายเป็นการกระทำตามความผิดตามกฎหมายก็คือถ้าผิดกฎหมายน่ะ
ค่ะ
ให้สำนักพุทธไปดำเนินการและบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามพฤติการแห่งกรณีแล้วก็สุดท้ายก็คือไปกำชับเจ้าคณะพระสังฆาธิการแล้วก็สำนักพุทธทุกจังหวัดไปกวดขันเลยนะให้เข้าใจเลยฮะถึงหลักธรรมและวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องตามหลักพุทธศาสนาเพื่อป้องกันไม่ใครมาแอบอ้างในลักษณะดังกล่าวอีกให้ดำเนินการได้ทันทีแต่ทีนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ ปรากฏว่ามันก็มีวิวาทะกันฮะระหว่างสองฝ่ายนี้ด้วยกันนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวว่ากันไปแล้วกัน
ค่ะ
นะครับ